สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะ พบกันเป็นประจำกับเราสองคนนะคะ เป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะดิฉันพิกุลสาวลักษณ์ค่ะ ออกอากาศทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะรายการที่นี่อบจนะคะก็เป็นรายการที่เราจะมานำเสนอนะคะกิจกรรมนะคะผลการดำเนินงานรวมไปถึงภารกิจต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และก็การลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็ได้มีภารกิจและกิจกรรมต่างๆ มากมายค่ะ อย่างเช่นนะคะ กิจกรรมการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุค่ะ บริเวณทางข้ามหรือว่าทางม้าลาย ซึ่งได้มีการ Kick Off นะคะ จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมในเรื่องของการประชุมนะคะเพื่อที่จะเอ่อเป็นโครงการซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้แล้วก็เพิ่งมีการประชุมกันไปเองนะคะกับทางธอสหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะเตรียมนะคะให้การช่วยเหลือค่ะซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ค่ะโดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับคณะผู้บริหารค่ะก็ได้ร่วมประชุมนะคะกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์โดยนางสาวเบญจมาศธิรันผู้รักษาเงินธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะตามโครงการซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์ในวงเงินจำนวน สองแสน บาทค่ะซึ่งในการประชุมนะคะก็เป็นการปรึกษาหารือถึงโครงการซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์นะคะเขาก็มีหลักเกณฑ์นะคะคือเป็นการปรับปรุงบ้านพักอาศัย ของผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้หรือผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการค่ะที่ต้องเป็นการปรับปรุงส่วนประกอบของบ้านพักอาศัยในรายการที่ชำรุดนะคะไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่เหมาะสมนะคะโดยพิจารณารายการที่ควรให้ความสำคัญเบื้องต้นตามลำดับค่ะแล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของผู้รับบริการด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของหนึ่งค่ะก็คือห้องน้ำห้องส้วมนะคะสองห้องนอนค่ะสามฝาบ้านหลังคาบ้านบันไดบ้านสี่ก็คือประตูหน้าต่างระบบไฟฟ้าแล้วก็ห้าก็คือส่วนของระเบียงแล้วก็ชานบ้านค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ได้เสนอแนะถึงผู้ป่วยติดเตียงรายหนึ่งค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อน ซึ่งได้ขาดแคลนไม่มีบ้านพักค่ะ ตอนนี้ก็มีทางอบต.และทางอสม.ช่วยกันทำเพิงพักชั่วคราว และช่วยกันดูแลอยู่ค่ะ จากนั้นก็ได้เดินทางลงพื้นที่เข้าไปดูสถานที่จริง ไปเยี่ยมบ้านของนางมาลัยผู้สะอาดซึ่งเป็นผู้ป่วยผู้ผู้ยากไร้ที่ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มีอสม.และผู้ใหญ่บ้านที่คอยช่วยช่วยเหลือดูแลอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็หลังจากที่ได้ลงไปดูสภาพจริงเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็มีการซักถามรายละเอียดโดยที่นางสาวเบญจมาศหิรัญผู้รักษาเงินธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ได้แจ้งถึงขั้นตอนวิธีการดำเนินงานให้กับผู้เกี่ยวข้องได้ทราบนะคะแล้วก็จะมีการทำเรื่องเสนอไปตามขั้นตอนเพื่อที่จะขอรับเงินลงมาดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กับนางมาลัยผู้สะอาดในครั้งนี้ค่ะโดยในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็จะมีนายสันติจันเพิบรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะผู้ใหญ่บ้านอสมแล้วก็คณะสมาชิกอบต.ก็จะได้เป็นผู้ร่วมประสานงานติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ
ส่วนกิจกรรม Kick Off นะคะ รณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามค่ะ ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เพื่อสร้างจิตสำนึกและให้ตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุค่ะ โดยที่กิจกรรมนี้นะคะ เกิดขึ้นจากมติคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติค่ะ ในการประชุมครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กรณีที่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนคนเดินข้ามถนนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเหตุให้คุณหมอกระต่ายเสียชีวิต บริเวณถนนพญาไทนะคะ ที่หน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ค่ะ ข่าวนี้นะคะ โด่งดังและเป็นที่สนใจของประชาชน มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางค่ะ เพราะเป็นจุดปลอดภัย จุดทางม้าลายนะคะ สำหรับคนข้ามถนน แต่กลับเกิดอุบัติเหตุจนสร้างความสูญเสียขึ้นค่ะ
ค่ะโดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้มีการออกมาย้ำนะคะเพื่อต้องการให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางข้ามหรือว่าทางม้าลายมากขึ้นโดยที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะก็ออกมาเร่งสร้างกระแสการรับรู้แล้วก็สร้างความปลอดภัยทางถนนค่ะโดยกำหนดให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะจากกิจกรรมสัปดาห์การรณรงค์โดยใช้ชื่อว่าการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็จัดกิจกรรมรณรงค์นี้อย่างต่อเนื่องทุกเดือน โดยกำหนดเอาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนนะคะเป็นเป้าหมายในการรณรงค์เพื่อหวังสร้างจิตสำนึก แล้วก็ตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น จากการขับขี่รถที่ไม่มีวินัย และไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกำหนดลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
ค่ะ โดยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายชยันสิริมาศค่ะ เป็นประธานในการจัดกิจกรรม ก็ได้นำทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ออกมาร่วมรณรงค์ค่ะ มีการปรับปรุงทางข้ามทางม้าลาย ให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน ขีดสี ตีเส้น ให้ผู้ขับขี่และผู้ใช้ถนนได้เห็นชัดเจนขึ้น ที่บริเวณด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ค่ะ ได้มีการแจกเอกสารแผ่นพับให้กับผู้ใช้เส้นทาง และแจกหมวกกันน็อกเพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม เป็นการนำร่องในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ และจะมีการขยายผลดำเนินการไปยังพื้นที่เสี่ยงต่างๆ ทั้ง สิบห้า อำเภอ ซึ่งในส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะ ก็ได้มีนางสาวพิมปวีนินสุพรรณ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะและเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมไปถึงคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ได้เดินทางนะคะไปร่วมงานบุญค่ะที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงนะคะในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะไปร่วมถวายพระทหารเพลนะคะแด่พระภิกษุสามเณรที่ศึกษาพระปริยัติธรรมซึ่งวัดตากฟ้าเนี่ยเขาก็จัดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมนะคะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็ยังมีการจัดการศึกษานะคะในพระปริยัติธรรมแผนกบาลีเนี่ยเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ด้วยกัน แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งด้วยนะคะให้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดนครสวรรค์ในรุ่นที่หนึ่งค่ะ โดยที่โครงการทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรที่ศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีณวัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะโดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับคณะผู้บริหารค่ะก็ได้เดินทางไปร่วมถวายภัตตาหารเพลนะคะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนายชยันสิริป้าเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ข้าราชการในสังกัดอบจนครสวรรค์ก็ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณรค่ะ ในการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการถวายปัจจัยจากที่มีผู้เข้าร่วมบริจาคนะคะ เพื่อร่วมในโครงการนี้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดพัน บาทค่ะ
สำหรับวัดตากฟ้าพระอารามหลวงนะคะได้เปิดเป็นสำนักเรียนบาลีนักธรรมค่ะมีพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรกว่า สองร้อยห้าสิบ รูปซึ่งในการสอบบาลีนักธรรมสนามหลวงระดับประเทศนะคะพระภิกษุสงฆ์สามเณรจากสำนักเรียนของวัดตากฟ้านี้นะคะก็สามารถสอบติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะก็นับว่าเป็นสำนักเรียนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรจึงได้รับการส่งเสริมการศึกษามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีด้วยกันค่ะ
และเรามาดูกิจกรรมการ Big Cleaning Day นะคะทำความสะอาดรอบศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์กันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างส่วนราชการนะคะของจังหวัดนครสวรรค์บริเวณศาลากลางจังหวัดค่ะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะ ก็ได้เข้าร่วม Big Cleaning Day ครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยนายชยันศิริมาศนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำหัวหน้าส่วนราชการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ บริเวณรอบศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์นะคะ ให้สถานที่ราชการมีความสะอาดน่ามอง ในการให้บริการแก่ประชาชนค่ะที่มาติดต่อราชการ ซึ่งในการดำเนินการนะคะ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน Big Cleaning Day ขึ้นมาค่ะ ประกอบด้วย ยี่สิบสาม ส่วนราชการที่อยู่ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ และให้แบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบ ดูแลความสะอาดของส่วนราชการ โดยให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์ด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นความร่วมมือกันนะคะของส่วนราชการที่อยู่ในบริเวณศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ช่วยกันนะคะพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความสะอาดความสวยงามของสถานที่ทำงานสถานที่ราชการแล้วก็ให้เกิดความสบายตาสบายใจสำหรับประชาชนที่มาติดต่อราชการที่ศาลากลางจังหวัดของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูในด้านของการพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะคุณผู้ชมการให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ป่วยผู้ยากไร้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้ให้การสนับสนุนที่นอนยางพาราสำหรับผู้ป่วยพิการซ้ำซ้อนนะคะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะซึ่งอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะหงตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะโดยมีนางสาวสวรสวัฒนาพิบูลชัยรองปลัดอบตตะเคียนเลื่อนแล้วก็นางสาวสรามาสุขเอมพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะหงได้เป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนภารกิจของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ยังคงลงพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลนะคะ ทั้งในพื้นที่ตำบลวังเมืองอำเภอลาดยาว เพื่อที่จะฟื้นสภาพของบ่อบาดาล ให้มีอายุการใช้งานมากนานมากขึ้นค่ะ หรือบ่อที่มีปัญหาของตะกอนดินทรายเข้าบ่อนะคะ เพื่อให้เป็นบ่อน้ำบาดาลที่ให้น้ำใสสะอาด และมีประสิทธิภาพการใช้น้ำได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนการขุดเจาะบ่อบาดาลค่ะก็ได้เข้าไปดำเนินการในพื้นที่ของหมู่เจ็ดบ้านอุดมพัฒนาตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวเป็นบ่อที่สิบแล้วนะคะที่ความลึกแปดสิบแปดเมตรปริมาณน้ำห้าคิวค่ะระดับน้ำที่สิบเมตรซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็มีผู้ใช้น้ำสามสิบห้าคนห้าครัวเรือนด้วยกันค่ะ และคุณผู้ชมคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์ร่วมมือร่วมใจกันชำระภาษีค่ะค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีค่าธรรมเนียมและก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นนะคะและก็การบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้นะคะที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า หก เก้า ต่อ สี่ศูนย์สอง ถึง สี่ศูนย์สี่ ค่ะ
ก่อนปิดท้ายรายการในวันนี้นะคะเน้นย้ำสำหรับผู้ที่จะเดินทางมายังแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดของเราค่ะให้มั่นใจถึงความปลอดภัยนะคะซึ่งเรามีมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดค่ะตั้งแต่บริเวณทางเข้านะคะนักท่องเที่ยวจะต้องผ่านจุดคัดกรองแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิค่ะแสดงประวัติการฉีดวัคซีนซึ่งจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนจำนวนสองเข็มแล้วเท่านั้นนะคะโดยแสดงผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือนำเอกสารการฉีดวัคซีนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่จากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปในพื้นที่ค่ะซึ่งแต่ละกิจกรรมนะคะทั้งอควาเรียมและในส่วนของการแสดงจระเข้หวาดเสียวค่ะก็มีการจำกัดคิวการเข้าชมนะคะครั้งละ ยี่สิบ ท่านต่อรอบค่ะและให้เว้นระยะห่างในการเดินชมและนั่งชมการแสดงอีกทั้งทางแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดของเรานะคะยังเปิดให้บริการชมฟรีตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
วันนี้เราขึ้นมาอยู่กันที่จุฬามณีเจดีย์วัดคีรีวงศ์นะคะอยู่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ของเรานี่เองข้างบนนี้ลมเย็นมากค่ะก็ประกอบกับ ในช่วงสภาพอากาศของเราในช่วงนี้เนี่ยทั่วทุกภาคตอนนี้นะคะอากาศเย็นลงค่ะคุณผู้ชมโดยในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง นะคะถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยก็จะส่งผลให้มีอากาศเย็นหนาวนะคะเกือบทั่วทุกภาคเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะและก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นตามลำดับนะคะส่วนในภาคใต้ค่ะลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมก็มีกำลังแรงขึ้นค่ะก็ส่งผลให้ทางภาคใต้นั้นยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นนั่นเองค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราขึ้นมาอยู่กันที่จุฬามณีเจดีย์วัดคีรีวงศ์ค่ะในอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะซึ่งบนจุดนี้เนี่ยก็จะมีองค์มหาเจดีย์นะคะที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพระมหาจุฬามณีเจดีย์ที่มีสีทองเหลืองอร่ามทั่วทั้งองค์เลยทีเดียวค่ะซึ่งหากคุณผู้ชมได้มาเที่ยวที่นี่เนี่ยนะคะก็จะเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาก็จะสามารถขึ้นมาแล้วเนี่ยจะสามารถมองเห็นภูมิทัศน์ที่สวยงามของเมืองนครสวรรค์ได้อย่างงดงามเลยทีเดียวค่ะถ้าหากคุณผู้ชมขึ้นมาแล้วนะคะมองไปทางทิศตะวันออกค่ะก็จะสามารถมองเห็นเขากบด้วยนะคะแล้วก็บึงบรเพชรรวมไปถึงต้นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วก็ เขาจอมคีรีนาคพรตนะคะหากว่ามองไปทางทิศตะวันตกก็จะสามารถมองเห็นภูเขาน้อยใหญ่นะคะอยู่เป็นช่วงๆแล้วก็ในช่วงยามเย็นเนี่ยนะคะพระอาทิตย์ตกก็จะเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ชวนให้หลงใหลในภาพธรรมชาติที่คุณผู้ชมขึ้นมาแล้วก็จะได้เห็นสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองนครสวรรค์แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าสวยงามตระการตาเชิญชมคุณผู้ชมมาเที่ยวกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการที่นี่อบจ.ของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะในทุกวันศุกร์แล้วก็ติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมนะคะทาง YouTube ช่ององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์วันนี้เราสองคนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ